สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโรตีให้ชมหินไหมทองขนาด สิบสองถึงสิบสาม มิลนะคะ ห้าชิ้นนี้นะคะ น้องจัดโปรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีนะคะ เดี๋ยวให้ชมทีละหนึ่งชิ้นทีละชิ้นนะคะ นี่เลย นี่ไซส์ สิบสอง นะคะ ไหมชัดมาก แล้วก็การวิ่งของไหมเป็นเหมือน cat eye ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะมี cat eye หลายเม็ดมาก สวยเลยค่ะ นี่เลย ชิ้นนี้สวยมาก สี่พันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ อ้าว ให้ดูต่อ ชิ้นนี้ก็สวยไหมเต็ม ไหมเต็มทุกเม็ดนี่เลยค่ะ ราคาเท่ากัน สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ เส้นนี้จะออกใสหน่อย แต่ก็ไหมเต็มทุกเม็ดเหมือนกัน แต่จะออกแบบเกรดใสหน่อย ไซส์ประมาณ สิบสอง นะคะ สิบสอง มิล เส้นนี้จะไซส์ สิบสาม นี่ก็ไหมเต็มเหมือนกัน นี่ อันนี้แน่นมาก เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ ลายเส้นสวยสวยค่ะ ตามนี้เลย อ่า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง นี่เลยค่ะ ไหมแน่นไหมเต็มสีทองนี่เลยค่ะ นี่ โอเค ถ้าพี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ลองทักหรือลองสอบถามเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ